อาบังของแท้แก้ทุกระบบอาบังบอกถ้าไม่รู้แล้วจำจะนำไปใช้วิธีนี้ครับประกอบลูกสูบครับบังบอกนี่จะยากเลยครับเรื่องง่ายๆครับง่ายนิดเดียววิธีประกอบลูกสูบอย่าลืมฮะอย่าลืมใส่ไอ้กิ๊บนะครับบังบอกประกอบเสร็จไม่ใช่แล้วแหย่แล้วก็กิ๊บไม่ใส่ครับรับรองครับพังแน่นอน <laughs> แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะฮะอย่าลืมเฮลซ์บลูบอยครับต้องน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยมาสีดสโลมให้ทั่วฮะหยอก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  <laughs> ต้องหาน้ำมันเครื่องมาฉีดสโลมก่อนนะครับ ต้องตัวดีหน่อยฮะน้ำมันเครื่องบางบอกต้องเป็นสีแดงเท่านั้น หลังจากสโลมนี่บางเขาไม่เรียกว่าสโลมนะบางเขาเรียกว่าอาบ หลังจากที่บางอาบน้ำมันเครื่องเสร็จก็เอาเสื้อสูบมาประกอบแล้วบางบอกก่อนที่จะประกอบเสื้อสูบก็ต้องดูร่องดูรูให้มันตรงกันก่อนนะครับ ไม่ใช่ยัดสุ่มสี่สุ่มห้านะครับต้องดูฝั่งให้มันถูกไหมไม่ถูกไหมแค่นั้นครับ หลังจากนั้นก็ประกอบเสร็จแค่นี้จบครับ ก็ถือว่าเป็นอันว่าจบกันเลยฮะเรื่องง่ายๆใครๆก็ทำได้เรื่องซ่อมเรื่องเล็กเรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ทุกระบบจบที่บัง แต่ถ้า เอฟ ซี สนใจอะไรมอเตอร์ไซค์แท้จาก Shopee ก็จิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ
Okay.
โก้โยกๆไป